ซึ่ง Pegasus มีอยู่แล้ว แต่ว่าอนาคตเขาก็จะพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง วิกตอเรียกำลัง คือเขาทำแล้วโปรเจกต์เขาเรียกว่า Omicron Commonwealth เอมิลี่สมิธก็ถามว่ามันเป็นยังไง ทีนี้ Omicron นะคะ เดี๋ยวโค้ชเอาตามาให้ดู ซึ่ง episode ก็จะอ้างอิงตรงนี้เลยว่า นี่ค่ะ Omicron Commonwealth คือเป็นการรวมกันระหว่างหลายๆเผ่าพันธุ์ เพื่อที่จะมีจุดมุ่งหมาย ช่วยมนุษย์ มนุษยชาติ เพื่อที่จะสามารถเข้าร่วมกับชุมชนจักรวาลในระดับสูงได้ในอนาคต เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่มนุษย์ต่างดาวหลายเผ่าพันธุ์เข้ามาร่วมมือกัน แล้วสร้างโปรเจกต์นี้ชื่อว่า Omicron Commonwealth โอเค นี่ก็คือกำลังดำเนินการอยู่โดย เท่าที่รู้ตอนนี้ก็มี Andromedan Orion Pleiadians Arcturians ที่เข้ามาช่วยนะคะ ก็พวกเราก็จะเรียกกันสั้นๆว่าฝ่ายแสงใช่ปะ อันนี้ก็คือหนึ่งในโปรเจกต์ที่ฝ่ายแสงกำลังทำอยู่นะคะ ทีนี้ อืม เดี๋ยวภาพตรงนี้ ภาพหมดยังเอ่ย โอเค ส่วนหน้าตาในอนาคตนั้นจะเป็นยังไงนะคะ โค้ชขอให้พวกคุณเนี่ยกลับไปดูใน อี พี ที่สาม อี พี ที่แล้วนะคะ โค้ชมีภาพในอนาคตมาให้พวกเราดูว่า เขากำลังที่จะทำให้ดาวของเรา ดาวเคราะห์ของเราอะมีความเจริญเหมือนดาวเพกาซัส ซึ่งเพกาซัสนี่ก็จะใกล้เคียงกับของเราแล้วนะคะ อ่า โอเค ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปไปดูภาพครั้งที่แล้วนะ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีอันล้ำหน้ากับธรรมชาติอยู่ร่วมกันได้นะคะ ซึ่งเธอก็ได้พาเข้าไปดูนะคะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไง เธอก็ได้เข้าไปดู เอมิลี่สมิธก็ถามว่าแล้วที่ไปดูเห็นน่ะ อนาคตน่ะไกลขนาดไหน วิกตอเรียตอบว่าปี สองพันสามสิบ เธอเห็นแล้วค่ะ โห ไม่กี่ปีเอง อีกห้าปีเอง ห้าปีเอง เอมิลี่สมิธก็บอก สองพันสามสิบ มันก็ใกล้แล้วนะ มันจะแบบไปถึงขนาดแบบพัฒนาเร็วขนาดนั้นเหรอ วิกตอเรียเธอตอบว่าทีมงานของเธอถึงทำงานกันอย่างหนักเร่ง เร่งทำงานกันอย่างหนักเพื่อที่จะพัฒนาโลกให้มันแบบ ไปตามเป้าหมายไง ทีเนี้ยที่เธอถูกพาไปดูใช่ปะมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นแบบนี้ biosphere ที่ดาวเพกาซัสที่โค้ชบอกนะคะพอดีวันนี้ไม่ได้มีอีกรูปหนึ่งมาให้ดูนะคะ ครั้งที่แล้วโค้ชให้ดูไปแล้วที่เพกาซัสเป็นยังไง มันก็เป็น biosphere มันกลมค่ะ มันกลมกลมชัดไหมคะ ข้างในก็เอ่อ มันก็ใช้ gravity ไงดาวอื่นก็จะใช้ gravity ก็คือมันก็ มันกลม โอเค มันเป็น biosphere เพราะว่ามันเป็น framework แบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ขนาดไหนนะ ทีนี้ เธอบอกว่า นี่ไง เอมิลี่ถามว่า อ่า แล้วโดมเนี่ยมันเป็นโดมชีวภาพนะคะ มีคนอยู่ในเนี้ย ประมาณ หนึ่งพัน ล้านคน หนึ่งพัน ล้านคน เฮ้ย ตอนนี้โลกเรามี แปดพัน ล้านคนอะ แต่ที่ ที่เพกาซัสเนี่ยมี หนึ่งพัน ล้านคนที่อยู่ในนั้นนะคะ แล้วในโดมเนี่ยมีภูเขา มีแม่น้ำ มีอะไรไหม เออ เดี๋ยวโค้ชเอาภาพมาให้พวกคุณดูอะ เดี๋ยวเอามาให้พวกคุณดูดีกว่าเนาะ จาก อี พี ที่สามเนี่ย เดี๋ยวเอามาให้พวกคุณดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ใน ในนั้นนะ มีทั้งภูเขา มีแม่น้ำ มีเป็นเมือง เป็น layer ค่ะ มันเป็น layer ซึ่งอ่ะอย่างในโลกของเรา มันก็มีทั้งภูเขา มีแม่น้ำ แล้วก็มี layer มี inner earth แต่มีกี่ layer เราก็ไม่รู้ ตอนที่เราอยู่เนี่ยก็คือเราอยู่ ชั้นผิวของโลกเท่านั้นเอง ถูกไหม เราอยู่บนผิวของโลก ถูกไหม ทีนี้ถ้าถามว่าโลกของเราเหมือนเพกาซัสไหม มันก็คงไม่เหมือนเนาะ แล้วในนั้นเขาบอกว่า มีทั้งบ้านธุรกิจมีเมืองมีครบทุกอย่าง มีศูนย์กลาง ศูนย์ควบคุมหลัก มีทุกอย่าง แล้วผู้คนที่อยู่ในนั้นส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในชุดของเขาบอกว่าเป็น modern uniform เป็น เป็นเสื้อผ้าที่แบบติดเรียบๆอยู่ในตัว แล้วก็เป็นยูนิฟอร์มที่แบบ advance นะ อือหือ เดี๋ยวดูภาพก่อนนะคะ จริงๆแล้วอยู่ใน อี พี ไหนเนาะ เป็น อี พี ที่สองมั้งคะ ที่โค้ชเอาภาพมาให้ดู โอเค อี พี ที่สอง ที่ไหน อี พี ที่สองค่ะ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวให้ดูภาพกัน ถึงตรงนี้แล้วพวกคุณฟังแล้วเป็นยังไงคะ มีคนถามว่าทำไมเขาถึงขโมยดาวอังคาร เขาเป็นการเปรียบเปรยว่าขโมยดาวอังคารมากกว่า โค้ชคิดว่าเขาไม่ได้ขโมยคือเอามาเฉยๆ ก็คือเขาไปยึดน่ะ คำว่าขโมยเนี่ยเขาขโมยไม่ได้หรอก คือเขาจะเข้าไปยึด มัน มันแบบไปเหมือนมันไม่ใช่สิ่งของว่าเฮ้ยขโมยนะ แล้วเอามาไว้บ้านฉัน มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว เขาเข้าไปยึดอะ คำว่าขโมยอะ เขาใช้คำว่า แบบนั้นก็คือเข้าไปยึดมากกว่าค่ะนะคะ โค้ชเข้าใจว่าคุณไปฟังคลิปที่โค้ช พูดให้ฟังกับคุณพีทองเจือใช่ป่ะว่าที่พวก